เมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว ห้องเล็กๆ ที่ติดกับแผนกพัสดุและยานยนต์ ในรั้วของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ถูกปรับปรุงขึ้นเพื่อรับหน้าที่ใหม่ เมื่อศาสตราจารย์สุภชัยวานิชวัฒนา เลขาธิการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุขุมศรีธัญรัตน์ นำรายชื่อข้าราชการจุฬาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายชื่อ เข้าชื่อขอจดทะเบียนจัดตั้ง สหกรณ์ข้าราชการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัดสินใช้ และจากสมาชิกเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนนี้เอง ทำให้สหกรณ์เริ่มดำเนินงานด้วยเงินสะสมรายเดือนรวม ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เมื่อสิ้นปีแรกมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยสี่สิบ คน มีทุนให้กู้ หกแสนห้าหมื่น บาท และมีกำไรสุทธิ สองหมื่น บาท แปด ปีถัดมา เมื่อสหกรณ์มีสมาชิกเพิ่มขึ้นถึงกว่า สี่ เท่าตัว มีกำไรเพิ่มขึ้นมากกว่า ยี่สิบ เท่าตัว จำเป็นต้องใช้พื้นที่ในการบริหารจัดการเพิ่มขึ้น จึงได้ย้ายมาที่อาคารจามจุรีหนึ่ง และเปลี่ยนชื่อเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัด กิจการสหกรณ์เติบโตจนมีสมาชิกมากกว่า สามพัน คน มีเงินทุนให้กู้มากกว่า สี่สิบหก ล้านบาท มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าสิบสอง ล้านบาท เป็นการยืนยันความสำเร็จของระบบสหกรณ์ที่ประเทศไทยนำมาใช้ ทำให้สหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับรางวัล สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประเภทสหกรณ์ออมทรัพย์เป็นแห่งแรกของประเทศไทย และเมื่อเป็นสหกรณ์ตัวอย่าง การแบ่งปันความรู้ของระบบสหกรณ์ให้กับสหกรณ์อื่นๆ จึงกลายเป็นภารกิจที่ทางสหกรณ์พยายามจัดให้มีขึ้น เพื่อสร้างประโยชน์แก่สังคม จากตัวเลขการเติบโตขององค์กรที่เพิ่มขึ้นทุกปี ทำให้ต้องเร่งกระบวนการจัดหาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการ และซูเปอร์คอมพิวเตอร์ Altos เก้าแปดหก ก็ถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีระบบฐานข้อมูลสมาชิกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และพร้อมใช้พิมพ์ใบรับเงินที่เพิ่มความถูกต้อง รวดเร็ว และสะดวกแก่สมาชิกมากยิ่งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เพื่อขยายการบริการให้แก่สมาชิกที่เพิ่มขึ้นถึงมากกว่า หกพัน คน สหกรณ์จึงเปิดสาขาหนึ่งที่อาคารจุลจักรพงศ์ในเดือนมกราคม และสาขาสองที่คณะเภสัชศาสตร์ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อสหกรณ์มีความมั่นคงทางการเงินเป็นที่น่าพอใจ ภารกิจการมีส่วนร่วมต่อระบบสหกรณ์ก็ถูกนำเข้ามาเป็นวาระ สหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาจึงได้เริ่มให้บริการสินเชื่อกับสหกรณ์ออมทรัพย์อื่นๆ อันเป็นประโยชน์ต่อกิจการสหกรณ์โดยรวมของประเทศ สาขาที่สามก็ได้ถูกเปิดขึ้นที่คณะแพทยศาสตร์ และเพื่อให้เหมาะสมกับการอำนวยประโยชน์ให้ครอบคลุมถึงบุคลากรทุกประเภทของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัด และขยายการบริการด้วยการเปิดสาขาสี่ที่คณะอักษรศาสตร์ ไม่เพียงแค่สมาชิกที่เพิ่มขึ้นถึงกว่า แปดพัน คน สินทรัพย์รวมที่เพิ่มขึ้นถึงมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ความภาคภูมิใจของสมาชิกก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัดได้รับรางวัลสหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่นแห่งชาติเป็นครั้งที่สองในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และการเป็นตัวอย่างของความสำเร็จของระบบสหกรณ์ถึงสองครั้ง ทำให้สหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาเริ่มพิจารณาการจัดระบบงบประมาณในทุกปี เพื่อจัดสัมมนาทางวิชาการ ให้ความรู้ด้านต่างๆ แก่ผู้บริหารสหกรณ์ออมทรัพย์ รวมถึงสหกรณ์อื่นๆทั่วประเทศ โดยไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่าย อันเป็นการส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรตามหลักสหกรณ์ ในเวลา ยี่สิบสอง ปีที่ได้นำเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยงาน สหกรณ์ได้เพิ่มประสิทธิภาพระบบประมวลผลจากฐานข้อมูลจนสามารถเริ่มใช้บัตร เอ ที เอ็ม ร่วมกับธนาคารกรุงศรีอยุธยา แม้จะจำกัดการถอนได้วันละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท แต่ก็สามารถอำนวยความสะดวกรวดเร็วให้กับสมาชิกได้อย่างทันสมัย ความเติบโตที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้แม้จะเพิ่มพื้นที่สำนักงานใต้อัฒจันทร์สนามกีฬา แต่พื้นที่ให้บริการก็ยังเป็นข้อจำกัด จนเมื่อโอกาสมาถึง เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สหกรณ์ได้ย้ายที่ทำการมาที่ชั้นล่างอาคารจามจุรีเก้าในปัจจุบัน พร้อมทั้งเปิดสาขาที่ห้าที่คณะครุศาสตร์ในปีเดียวกัน เพื่อเพิ่มศักยภาพในการบริการให้ดียิ่งขึ้น แล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาก็ได้รับรางวัลสหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่นแห่งชาติอีกครั้ง สร้างความภาคภูมิใจให้กับมวลสมาชิก คณะกรรมการ และเจ้าหน้าที่สหกรณ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นสหกรณ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่ได้รับรางวัลนี้ถึง สาม ครั้งด้วยกัน จากจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คน ทางสหกรณ์ได้เพิ่มสาขาที่ หก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่คณะสหเวชศาสตร์ และสาขาที่ เจ็ด ที่คณะทันตแพทยศาสตร์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เอ ที เอ็ม ที่ร่วมกับธนาคารกรุงศรีอยุธยาได้พัฒนาระบบ Co-op ออนไลน์ ให้สมาชิกรับทราบยอดบัญชีได้แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะทำธุรกรรมจากเครื่อง เอ ที เอ็ม หรือทางหน้าเคาน์เตอร์ และยังสามารถถอนเงินได้เพิ่มขึ้นถึงวันละ หนึ่งแสน บาทอีกด้วย และในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซี ยู Saving Co-op Mobile Application สามารถขยายขอบเขตธุรกรรมทางการเงินให้สมาชิก สามารถฝากถอนระหว่างบัญชีสหกรณ์และบัญชีของ สาม ธนาคารพาณิชย์แนวหน้า ผ่านแอปพลิเคชันทางมือถือได้ นอกเหนือไปจากความสะดวกทางธุรกรรมการเงินแล้ว สวัสดิการที่มอบให้แก่สมาชิกที่เป็นหัวใจของสหกรณ์ในปัจจุบันก็เพิ่มขึ้น จนเรียกได้ว่าดูแลสมาชิกตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลยทีเดียว จากวันนั้นถึงวันนี้ สหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีสมาชิกถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ คน และมีสินทรัพย์รวมมากกว่า สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราจะไม่หยุดที่จะบริการและสร้างผลประโยชน์ให้กับสมาชิก ไม่เคยหยุดที่จะทำเพื่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และไม่หยุดที่จะทำภารกิจเพื่อสังคม เพื่อให้สมกับเกียรติยศแห่งความเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่นถึง สาม สมัย สหกรณ์ออมทรัพย์ ยกระดับเศรษฐกิจ ชีวิตแจ่มใส